ถุงค่ะผ้าถุงผ้าฝ้ายทอมือนะคะผ้าฝ้ายทอมือหมักโคนย้อมครามสวยๆค่ะผืนนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ต่อตีนซิ่นด้วยนะคะคุณลูกค้านะ สวยๆแบบที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้าถุงสำเร็จรูปที่คุณลูกค้านะคะ มองหาผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ แบบป้าย free size แบบป้ายติดตะขอ free size นะคะ คุณลูกค้าขาเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่าใส่ผ้าถุงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราอ้วนขึ้นหรือผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้ สามารถขยับตะขอได้และที่สำคัญเนาะลุกนั่งสบายลุกนั่งสบายนะคะ คุณลูกค้านะสวยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุจิตตานะคะ อยู่อำเภอนะคะ ประจันตคามนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อเนาะผ้าถุงผ้าไทยนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาอยากให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เหมาะสำหรับนะคะ คุณลูกค้านะคะที่เอวยี่สิบแปดจนถึงเอวสามสิบแปดนะคะ คุณลูกค้าใส่ได้เลย ใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยด้านในอัดผ้ากาว ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มนะคะ จะให้ดูให้ชมนะคะว่ามีลายอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าเตรียม ซี เอฟ ได้เลยนะคะผืนนี้นะคะขายแล้วนะผืนนี้ขายแล้วนะคะพี่จ๋ารายนี้ขายแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะผ้าฝ้ายนะคะ ต่อตีนซิ่นนะคะลายนี้ขายแล้วนะคะ คุณลูกค้านะจะส่งไปนะคะไปทางจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวพามาดูมาชมนะคะว่ามีลายอะไรเพิ่มเติมจ้ารอดูรอ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ อ่ะนี่จากคุณลูกค้าจ๋าสำหรับนะคะผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงผ้าไทยนะคะที่นะคะมีแบบต่อตีนซิ่นเนาะต่อตีนซิ่นนะคะ คุณลูกค้าขาอ่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าเตรียม ซี เอฟ ได้เลยจ้ะ อ่านี่ค่ะ คุณลูกค้าขาสีย้อมคราม สีครามค่ะ คุณลูกค้าขาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้าขาสีน้ำเงินสีครามค่ะ รับผืนนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะบอกว่านะคะเป็นผ้านะคะผ้าถุง ผ้าถุงย้อมครามลายดอกแก้วนะคะ คุณลูกค้าขาต่อตีนซิ่นด้วยนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทไม่ขายนะคะ ขายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาใส่รอบเอวเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าใส่ผ้าถุงเอวเท่าไหร่จ๊ะ คุณลูกค้านะคะอย่างนุ่มเนาะนุ่มใส่เอวสามสิบนะคะนุ่มก็ติดตะขอเอวสามสิบแค่นั้นเองค่ะ แต่สำหรับสะโพกมันจะเป็นสะโพก free size เลยเวลาใส่นะคะ มันก็จะตกสะโพกเข้าสะโพกพอดีสวยเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่านะคะทางร้านนะคะ ตัดเย็บเก็บทรงเรียบร้อย ตัดเย็บเก็บทรงเรียบร้อยรับผืนนี้นะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย capture หน้าจอจ้า capture หน้าจอนะคะ หรือว่านะคะจดใส่กระดาษไว้ได้เลย จดใส่กระดาษนะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด แต่ขออนุญาตนะคะ อัปเดตนะคะ ขออนุญาตอัปเดตไลน์นะคะ ทุกครั้งนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องขออนุญาตอัปเดตนะคะ ดูคลิปปัจจุบัน ดูคลิปปัจจุบันนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าจะรับนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือเหมือนกัน ตัวนี้สีแดงผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ลายขอค่ะ ลายขอนะคะ ต่อตีนซิ่น ลายขอต่อตีนซิ่น สีแดงจะมีสองลาย สีแดงจะมีสองลายค่ะ อ่า หรือว่าจะเป็นลายดอกแก้วดีคะ ลายดอกแก้วนี้ก็สวยนะ สีแดงนะคะ ต่อตีนซิ่น สีแดงต่อตีนซิ่นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายดอกแก้วเหมือนกันนะคะ โอเคนะ โอเคค่ะ รับนะคะ รับลายไหนดีคะ ลายขอหรือว่านะคะ ลายดอกแก้วดีคะสำหรับนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผ้าถุงผ้าฝ้ายทอมือสีแดงต่อตีนซิ่นจ้า รับลายไหนดีคะ โอเคนะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ จดไว้ได้เลยนะ ชอบลายไหนอะไรยังไงก็ตามที่นุ่มแจ้งไปเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเนาะรอบนี้ก็จัดเต็มให้อีกสามผืนนะคะ คุณลูกค้าค่ะเหลืออีกสามผืนสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับนะคะผ้าถุงผืนนี้นะคะ คุณพี่บอกว่าติดตะขอนะคะ เอว สามสิบสอง สามสิบสาม มาได้เลยจ้ะคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งได้นะ เพราะว่านะคะ เดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้ฟรี เดี๋ยวทางร้านบริการติดตะขอให้ฟรี แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ติดตะขอเองได้ค่ะ ก็เดี๋ยวนุ่มก็จะแถมตะขอไปให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วติดตะขอชุดแรกนะคะ คุณลูกค้าค่ะวิธีการใส่ เห็นไหมใส่ง่ายไหมยืนใส่ได้เลยนะคะ ผ้าถุงรุ่นนี้ยืนใส่ได้เลย ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องนั่งเก้าอี้นะคะ เวลาสวมใส่นะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถจับใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้ายืนแบบนี้นะ คุณลูกค้าจ๋าจากนั้นนะคะ คุณลูกค้าเวลาติดตะขอเนาะ คุณลูกค้าในใส่บริเวณตรงหลังแบบนี้นะคะ ให้แนบหลังแบบนี้เหมือนที่นุ่มทำแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าติดตะขอชุดแรกค่ะ ติดตะขอชุดแรกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณลูกค้าขาติดตะขอชุดแรกเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่อยๆไล่ขอบ ไล่ขอบเอวผ้าถุงนะคะ ต้องทำอย่างนี้นะ ต้องไล่ขอบแบบนี้นะคะ จากนั้นหมุนมา หมุนปรับมานะคะ คุณลูกค้าขาหมุนปรับมานะ เพราะว่าแต่ละคนจะเอวไม่เท่ากันใช่ไหมนี่ แล้วก็ปรับมาแบบนี้ โอเคค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าขาตึงตรงนี้ขอบเรียบแล้ว ขอบเรียบชิดกับรอบเอวแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ติดที่ขอบติดตะขอชุดที่สองจ้า ติดตะขอชุดที่สองบริเวณนี้เลย ติดตะขอชุดที่สองบริเวณนี้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ สวยไหมคะ ถ้าแบบต่อตีนซิ่นก็จะทำให้ดูแบบดูสูงขึ้นเนาะคุณลูกค้าเนาะ เนาะ เพราะว่ามันแบบมันสวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เนาะ เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ชื่นชอบสนใจนะ ชื่นชอบสนใจนะ สั่งซื้อไปสวมไปใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลงานบุญนะคะ งานกฐินงานแต่งงานบวชนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ พิธีมงคลต่างๆนะคะ คุณลูกค้าขาสวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอเนาะมีเสื้ออยู่แล้ว มีเสื้ออยู่แล้วคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อได้เลยเนาะจะใส่กับเสื้อสีแดงเหมือนที่นุ่มใส่ก็ได้ จะใส่เสื้อสีชมพูกะปิเหมือนที่นุ่มใส่เมื่อวานก็ใส่ได้นะคะ สีเทา สีขาว สีกรม สีน้ำเงินนะคุณลูกค้าจ๋าสีขาว ขาวโอโม่ขาวงาช้างใส่ได้ สีครีมอ่อนสีครีมเข้มใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงสีเทาด้วยนะมีเทาอ่อนเทาเข้มก็ใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลากหลายมากๆ ถ้าเป็นผ้าย้อมครามรุ่นนี้นะคะ สามารถนะคะใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะมีเสื้อผ้าไหม เสื้อผ้าฝ้าย เสื้อลูกไม้นะคะ ที่คุณลูกค้ามีอยู่ในตู้นะ คุณลูกค้าก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเออจะไปใส่นะ เห็นไหมถ้ามีสีตามที่นุ่มแจ้งไปนะ คุณลูกค้าสั่งซื้อไปเลยนะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ คือใส่ได้ใส่ได้ง่าย ใส่ได้สบาย และที่สำคัญคือใส่ได้หลายหลากหลายงานมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ด้วยผ้าถุงหนึ่งผืนของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนาะได้ซื้อแล้วเนาะก็อยากให้ได้ใส่นะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่มีช่างไม่มีอะไรนะ แนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เลยค่ะ สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้ใส่ได้ใช้งานได้จริง ใส่ออกงานได้จริง คุณลูกค้าขาใส่ไปทำงานก็ได้ ถ้าเป็นคุณครูใส่วันผ้าไทยได้เลยนะคะเนาะใส่วันผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นคุณครูหน่วยงานนะคะ หน่วยงานทุกองค์กรอะไรเขาก็จะมีนะคะหนึ่งวันนะคะ ที่จะต้องได้ใส่ชุดไทยผ้าไทยนะ ก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอ ชื่นชอบการแต่งกายนะคะ ที่นุ่มนำมา present รีวิวนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมก็ฝากดูฝากชมด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ชื่นชอบสนใจอย่าลืมกดติดตาม กดติดตามกด subscribe subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้นุ่มด้วยแล้วกันเนาะคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุจิตตานะคะ อยู่อำเภอประจันตคามนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะ สั่งซื้อสินค้านะคะ โทรมานะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จากพี่ๆค่ะ เดี๋ยวรอดูรอชมแล้วกันเนาะรีวิวนะคะ สินค้านะคะ จะเป็นของคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็รอดูรอชมเลยค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ